สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ขอมาพบกับลุงบุญครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชม สิ่งนี้ครับนี่ครับ ก็เข้ามาในสวนครับ สวนยางพาราครับนี่ครับมาเจอครับ เป็นเห็ดอะไรครับแบบนี้ นี่ครับเห็ดโคนหรือเปล่าครับ ดูครับมาดูครับ นี่ครับ เริ่มหอกขึ้นมานะครับ เริ่มหอกครับ ก็เยอะอยู่นะครับเยอะอยู่นะครับนี่ครับ นี่ครับ ตรงนี้อีกหลายดอกครับนี่ครับอีกหลายดอกครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ ใช่เห็ดโคนหรือเปล่าครับ ทางบ้านลุงบุญเรียกว่าเห็ดเห็ด นมหมูนะครับเห็ดนมหมู นี่ครับ เดี๋ยวจะถอนให้เพื่อนๆดูนะครับว่าจะใช่หรือเปล่านะครับ นี่ครับ ใช่นะครับเพราะว่าที่ลุงบุญเคยเห็นนะครับ ยอดดอกก็จะแหลมๆคล้ายๆกับล่มนะครับ มีรากยาวนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆเรียกว่า เห็ดอะไรครับ แต่สีนะครับสี ออกจากสีคล้ำๆไปหน่อยนะครับนี่ครับ ก็ ลุงบุญก็ ไม่แน่ใจนะครับว่าใช่เห็ด โคนหรือว่าเห็ดนมหมูหรือเปล่านะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะมาเก็บกันนะครับ ลองเก็บดูนะครับว่าจะใช่หรือเปล่าครับ อยู่ใน สวนยางพารานะครับในสวนยางพารา นี่ครับเพื่อนๆครับ มีทั้งดอกเล็ก ดอกโตๆนะครับ มีทั้งดอกเล็กและดอกโตครับ เดี๋ยวจะเก็บมา กองกองดูนะครับ หลายดอกอยู่นะครับหลายดอก นี่ครับ สีอาจจะดู คล้ำๆไปหน่อยเพราะว่าเขาเป็นดินดำบนทรายนะครับ เป็นดินดำบนทราย แต่ถ้าดูจากลักษณะนะครับ ใช่ เห็ดโคนนะครับ ใช่เห็ดโคนหรือว่าเห็ดนมหมูนะครับ หลายดอกอยู่นะครับหลายดอก นี่ครับลุงบุญเข้ามาในสวนครับบังเอิญเดินมาเจอครับ ก็จะเก็บก็ดูดีๆนะครับเพราะว่า เขาจะหอกอยู่ในพื้นที่ชื้นนะครับต้องกลัวตะขาบ หรือว่าแมลงป่องนะครับ นี่ครับเขาจะหอกอยู่บริเวณ เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ นี่ครับก็ยังมีอีกนะครับ ยังมีอีกนี่ครับ แต่ว่าลุงบุญเรียกว่าเห็ดนมหมูนะครับ แต่บ้านเพื่อน เอฟ ซี เรียกกันว่า เห็ดอะไรครับ เรียกกันว่าเห็ดอะไรครับ ตามที่ลุงบุญเข้าใจใช่เห็ดโคนหรือเปล่าครับ นี่ครับ ก็ได้เยอะอยู่นะครับได้เยอะอยู่ ครับเขาก็จะหอกอยู่เป็นกลุ่มก้อนนะครับนี่ครับเพื่อนๆครับ ก็ได้เยอะพอประมาณนะครับได้เยอะพอประมาณ ครับก็เดินดูรอบๆครับ เผื่อหอก อีกนะครับ ส่วนมากเขาจะหอกในช่วง อ่า สิบห้าค่ำ หรือว่าแปดค่ำหรือว่า เรียกกันได้ก็คือจำในเฉพาะใน ช่วงวันพระนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็เป็น อ่า วันที่ สองนะครับวันที่สอง บุญเข้ามาในสวนก็มาเจอครับ สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเรามาเจอเห็ดครับถือว่าโชคดี แห่งปีใหม่นะครับมาเจอเห็ดนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้คงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ